อ๋อมสกาวใจเป็นปลื้มน้องจอมทัพให้โชคถูกลอตเตอรี่ สี่สิบสี่ ใบ รับทรัพย์เต็มๆอ๋อมสกาวใจเป็นปลื้มเดือนนี้มีโชครับทรัพย์สำหรับคุณแม่อ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ให้ลูกชายน้องจอมทัพหยิบลอตเตอรี่ก่อนหวยออกงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ โดยได้ซื้อไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบ เท่านั้นยังไม่พอได้ลองซื้อหวยผ่านเว็บกองสลากอีก ยี่สิบ ใบ ซึ่งงวดนี้บอกเลยว่ารับทรัพย์ไปเต็มๆ โดยอ๋อมสกาวใจได้โพสต์รูปภาพโชว์ลอตเตอรี่ทั้งหมดที่ซื้อ สี่สิบสี่ ใบ พร้อมกับแคปชั่นเผยว่างวดนี้มาอีกแล้ว เจ้าพ่อจอมทัพให้เลข หนึ่งเจ็ด ถูกทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบ ช่วยแม่ค้าลอตเตอรี่ซื้อ ยี่สิบสี่ ใบ และเป็นครั้งแรกที่แม่อ๋อมซื้อในเว็บกองสลาก แอดกองสลากซื้อ ยี่สิบ ใบ ในราคาใบละ แปดสิบ บาทค่ะ โอนเงินเร็วได้รับยอดเต็มๆไม่หักเลย แอดมินน้องเตยก็ดูแลดีมากๆ เดี๋ยวจะซื้อทุกงวดเลยค่ะ ประทับใจสุด แอดกองสลาก แอดจอมทัพ underscore ไอเฟล แอดจอมทัพสมาย แอดรถดำสิบห้า แอดจอมทัพไอเฟล แอดไมซัน แอดริช แอดเลิฟยู แอดแฮปปี้ แอดลอตเตอรี่ แอดลอตโต้ เรียกว่าน้องจอมทัพหยิบหวยได้แม่นมาก สี่สิบสี่ ใบ ถูกเลขท้าย สอง ตัวเลข หนึ่งเจ็ด นั่นเอง ขอขอบคุณภาพอ๋อมสกาวใจ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ